กลางไปเลยดิกลัวอะไรอะ
ฮะ
อันนี้ภารกิจอะไรอ่ะ
เออ เออเออเออ
นี่ภารกิจอะไรอ่ะ
คุ้มกันคนอะ
เดี๋ยว
กัน
อ๋อ
Emergency Evacuation
ดีวาโคนี่
อืม
โควิด
อีบรอกโคลี่
อย่างน้อยไปช่วยตัวจริงตัวใหญ่ดีกว่า
แดกบรอกโคลี่
ตัวเล็กน่าจะชิวๆกัน อ่ามันแน่ เซลุยนี่ นายน้ำเย็นๆ นี่เราหกคน อ๋อนี่โพสต์เก่าแน่เลยเนี่ย เป็นเรือน้ำตก เนี่ยน้ำตกที่จะไปกันน่ะเหรอที่มึงจะไปพรุ่งนี้นะ
ไปกดปั๊ม
อะไรวะ
หึ
ไอเบียร์
ไม่กดเหรอ
ที่มึงเพิ่งลงน่ะที่มึงเพิ่งแชร์ใช่ไหม
อ้าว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 
นี่น้ำตกที่ไหนเนี่ย
ใช่
ที่มึงจะไปวันพรุ่งนี้ป่ะ
ขอโทษ
Hellpod launch initiated.
ใช่ไหม
น่าจะไม่ใช่ละ น่าจะเป็นแอนลง เดี๋ยว
นั่นแหละใช่ไหม ใช่ที่มึงจะไปใช่ไหม
อ่า ไม่
เหรอ
อันนี้ห้วยแม่ขมิ้น
ถ้าเป็นอันนี้โคตรกูเจ็บใจหนักกว่าเก่าอีกแล้วเนี่ย
เล่นน้ำอย่างฉ่ำ4-5 ชั่วโมงไอ้เหี้ย
เหี้ย
หนาวเลยอ่ะไอ้เหี้ยอย่างเงี้ยนะ
แต่มึงนี่เล่นอยู่ในร่มไม้อะไม่มีคำว่าร้อน
เนี่ยกูเนี่ยแหละนี่แหละตอบโจทย์กูเลยเพื่อนอันเนี้ยแหละอันเนี้ยแหละ
มึงไปดูคลิปในช่องก็ได้นะเว้ย
เหรอ
เออมีอยู่ ช่องห้วยแม่ขมิ้น แต่ตอนกูไปมีแต่พวกกูอะ มันร้อนเหี้ย คืนนั้น
ชิบหายละ
เหมาลานมั้ย
เจอได้ครับ ปะ ของใหญ่ให้มันไปละ
Freedom requires firepower.
เฮ้ยมันมองไม่เห็นฉันเอ๋ย
รถไฟลงช้าจัดเลย
โอ้ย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  อีเหี้ย
ยิงขามันว่า
หน้าไม้พวก
Terminate hive structure destroyed.
แม่งต้องยิงปากผมอะ
ป้อมปืนเองต้องยิงหัว
เออผมยิงหัวไม่โดนมันต้องยิงปากเลย เนี่ยถ้ายิงปากโดนนะตาย
เราเจอสีส้มมาสองอัน
ใช่
ถอยมาป้อม มันเรียกแล้วป้อม
ตรงนี้ก็สุนเวียบเลย
เออเดี๋ยวไม่ได้ไหนวะ
ไม่โดนสักตัว ไอ้เหี้ย3 4อุ้ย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  เอ้า
อุ้ย
ไอ้มาขึ้นมาบนเขาเฉยเหี้ย
วัด เพื่อประมาทศัตรูเหรอ
ตกใจเลย
ศพอยู่ไหนเนี่ย
ไม่โดนหัวเลยไม่โดนหัวสักนัดเลยแม่
แถวป้อมอ่ะ เรียกเลยเรียกวิ่งไปเอา
โอ้โหโคตรสวยเลย
เรียบร้อย
พอดีเรียกไปพอดีแหละน่าจะลงสองคนเลย
เล็กลงกี่คนอะสองคนเลยปะ
น่าจะลงสองคนเลย
โอ้ย
ไอ้เชี่ยไม่โดนสักที
พอตัวน้องหิวพอตัว
เฮ้ยตรงไหนเนี่ยไอ้เหี้ยข้างหลัง โอ้ยเหี้ย
บอลเรามาข้างหลังเต็มเลย
มันตามผมมาแหละผมยิงเคลียร์ไม่ทัน
โอ้ โอ้โดนปืนไฟ
อ้าว
โดนปืนน่าจะโดนถังระเบิดแก๊สเลย
<laughs>
แบก
เอ้า
ปักชิดแล้วมาลงตรงนี้
ไอ้เหี้ยเอ้ย for damage
อุ้ย
อะไรอย่างนี้ โอ้ โอ้ โอ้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 เจ็บ
อือหือ ไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งเอ้ยพอจะเรียก ตายอีกรอบ
โอ้ แป๊บนึง ต้องปาลงไปที่ปลอดภัยก่อนเอามีคนเรียกละ โอ้เรียบร้อย
โอ้โห
โอ้โห
ป้อม
โดนป้อมยิง
โดนป้อมของป้อมฆ่าอีกที
โอ้โห แล้วป้อมก็ผมก็โดนป้อมของผมฆ่าเหมือนกัน ไอ้เหี้ยตายสามเลยเหรอ ไอ้เหี้ย
โคตรโหดเก็บหมด
ป้อมแม่ง triple kill ไอ้เหี้ย แล้วไม่ได้ triple kill แล้ว triple kill คนเย็ดแม่
เออ ตกได้เพียงนิดเดียวหรือกระเด็นเลยนะเนี่ย ไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะช็อตถึง
เย็ดแม่กู
เฮ้ยนี่เป็นปืนในบอสนี่หว่า หายละ
ไม่รู้
ไปเก็บปืนมา
อุ้ยเหี้ยกูมาเก็บของนิดเดียวเอง
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
อีดอก
ทำลายมาทิ้งซะ
อีดอก
Calling in reinforcements.
เนี่ย เอาละ ฉันมาแล้ว
โอ้โห ไอ้ห่ามาข้างหลัง
ของอยู่ไหน
ไปที่ศพเลยเดี๋ยว
ไหน ไม่
เสียงอะไรวะ
อืม
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยบิว
ของอยู่ไหน ของอยู่ไหน
มาเอาปืน เข้าไปวะ ไปเดี๋ยวนี้
หลังเข้าอีกโอ้โหหลังเพียบเลยพ่อ
โอ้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 
โอ้
Bag's empty. Bug tunnel breach.
ไอ้ละอัพลิงก์อยู่ไหนอะ
โอ้โห
กูใส่ไปแล้วเหลือแค่กดตรงนั้นหรือเปล่า
ตายกันยับยับเลยว่ะตอนนี้
ไม่เอา
ไอ้เหี้ย เรียกไหนเขาก็ได้
Calling in reinforcements. Requesting advanced weaponry. Requesting tac pack. Requesting air support.
อ๋อลงไปแล้ว
โหไม่โดนอีก
โอ้
Sky!
ฉันเห็นนายนะ F1 มาระยะนี้
ต้องมุ่งหน้าไป
พยายามหาทางที่ปลอดภัยที่สุดในการย่องเข้าไป
เหมือน jetpack ของนายจะอยู่กับฉัน
โอ้ ย
ไม่เป็นไร
Requesting tac pack. Activating jump pack.
อุ้ย
โอ้ เดี๋ยวกูหนีเองกูหนีเอง เป็นสโลว์เฉย
Rare sample acquired.
Objective critical stratagem available.
มืดจังวะ
มืดมาก
อุ่นไอ้ อันนี้มีไหนวะ
PM 2.5 เยอะ
นี่ไงนี่ไง
Never mind.
เบียร์
Requesting sentry. Get some! Get some!
เอ้า
โอ้ยโอ้ยป้อมตายลาก่อน
กระเด็น อะไรเหรอ โอ้ยเชี่ย
แม่งเอ้ยมาเรียกอีก
เรียกสะพายนะ
Throwing supply beacon.
เฮ้ยไม่โดน เฮ้ย
อยู่มาไอ้เหี้ย
แม่งเอ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยติดว่ะ มัวแต่เอาอันนี้ใส่ติดอยู่ในซอกหลืบไม่
บอกว่าไปอะ เดี๋ยวอีกทีนึง
เพิ่งผมเพิ่งยิงไอ้นี่ไป แม่นๆนะเพื่อนแม่น
โอเค ไว้ใจได้
เพียบเลย
มองไม่เห็นว่าเพื่อนเล็งไม่ได้ มองไม่เห็น
ได้ไปแล้ว
มันมืด เล็งของก่อน
วิ่งมาเพื่อนวิ่งมากูปาระเบิดไป
โอ้โห
เปิดมันนานเกินปะ
โอ้
เต็งกูละบอมโชคดี
ผมวิ่งสุดตีนอยู่เนี่ยผมใส่เกียร์หมาอยู่เลยพี่ โอ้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  โอ้ตามผมตามผมตามผม
ตายแล้ว
ตายยัง
ตายแล้วตายแล้วเหลือ Charger
Charger มีอยู่
ไหน ติ๊กติ๊ก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
หามันเจอ
นี่ไงบอส นี่อยู่นี่เต็มหัวเลย
ขอเล็ง
เออ
เอาของก่อน แค่ไปกดตรงไอ้ปุ่มนั่นอันนี้เอาของยัดแล้ว
Say hello to democracy!
ป้องกัน
จังหวะตาย ผมก็แย่หลายช็อตไรเฮีย
โอ้ข้างหน้าน่าจะมีหลุมพิเศษ
เฮ้ยสีเหลืองว่ะ ซุปเปอร์เคเรต
เกม เอ้ยติดอะไรเนี่ย
<laughs>
เป็นทัน
ได้บอส
โอ้ย
เดี๋ยวรอมันขึ้น
ไม่ได้เลย
ใช่
ฝีเท้าแม่งโคตรดีไอ้สัตว์ ตัวไวตัวใหญ่
ถ้าเจอข้างใน
ไม่ตายว่ะเพื่อน
อ้อมซ้ายอยู่
Requesting advanced weaponry.
บอสทำปะ
อุ้ยอีกตัวนึง
ไป ละไปละ
Calling down a sentry.
ทำไหม
ยิงขามันหันขาหนี
โอ้ย
โอเคหนีมายิงขาแล้วเรียบร้อยแตก
New mag.
ปาสะพายไปแถวนู้นนะ
กด quest หน่อย
ตามกำลัง
Activating jump pad.
ไปเลย
Mag's empty.
เฮ้ย
New mag.
วางโคนป้อมระวังโคน
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ แบก
อุ้ย อุ้ยเฮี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 ยวินมาใส่มุก ไอ้เฮียเรียบร้อยยิงไม่ทัน
ผมไปซะ เออ
Reporting to the front. Freedom forever!
อุ้ย
อยู่บอยกับตาย
มันเป็นการทดสอบของฉันเองแหละโอ้โห
กำลังไป
Requesting advanced weaponry.
พื้นที่นี้ปลอดภัยสำหรับพวกเราเสมอ
To the sky!
ลอยได้อยู่บนนี้
เนี่ยมึงลองมาเล่นบนอันเนี้ยโคตรมัน
นะ
เฮียอะไรวะ
Calling down a sentry.
ยังมีอยู่ตรงนี้
ครบยัง
Fire in the hole!
โอเคไปกันเถอะทุกคน
หมดไปซะ
กลับเลยกลับเลย
Tagging map. South. Freedom has prevailed. Now head to the extraction point.
เฮ้ย
Requesting air. Tunnel breach. Requesting sentry. How'd you like to taste some freedom?
อุ้ย
ข้างในนี้มีของไหม เฮ้ยมี
ทำไมมันโผล่ตรงนี้เยอะจังวะ
อ๋อมีคนมาเก็บแล้วนี่หว่า
ปัง วิ่งอยู่
เอาเลย พยายามต้องเข้าไปตั้งค่ายกลแถวนั้นไม่ได้
โอ้ยเฮีย
เฮ้ยวินวอล์ก
เฮ้ย
วินวอล์ก
สามตัว
เออ
Bag's empty.
เฮียเอ้ย
กำลังช่วยป้อมอยู่หนีไป ที่ล้างอยู่ไหนวะ
เก็บหนึ่งเก็บหนึ่ง
มาได้ไงวะเนี่ย รีบไปตั้งค่ายกลแล้ว
ตัดตกใจเลยเฮีย
สามตัวโคตรเยอะ
กำลังแบบเดินมึนๆเพลินๆเลย
รังมันหายไปไหนวะ
น่าจะมาจาก โซนนั้นอะ พร้อมเลยว่ะสหาย
Calling down a support weapon.
อ้าว ใครตายอ่ะ
วินวอล์กวินวอล์กวินวอล์ก3ตัว มาจากที่ที่ผมตายเลย
โอ้ โอ้จะอย่าเพิ่งกินยากินยา โอเค
ได้เหลือ5คนเองเหรอ เจ้าตายเยอะขนาดเลย
ใช่ อุ๊ยเหี้ยผมตายอีกแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ โดน
ไอ้เหี้ยกำลังจะเรียก supply กำลังจะเรียกของเหี้ยแม่ไม่ทัน กดช้าไปผมอะ ดูลูกศรผิดตลอดเลย
เอาใหม่ครับ
เกือบจ้อง
Wind Walk มีอีกละมี Wind Walk อีกละ โคตรเยอะเลย
เอาแล้วมึงจีกูทำไมเนี่ย
โอ้โห ทางไหนก็มี
เหลือ3เองว่ะ
Ready to liberate.
โอ้โห
That's empty.
ต้องค้นหาและทำลาย
อีกแค่40วิ
คิดว่ากูเจอแล้ว
โอเค ผักแล้ว
เป็นรังเดียว อยู่นี่
ฮะ
2 วิ
อะไรอยู่ไหน
นั่นแหละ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 
โอ้โหไกล
ไปเถอะไปเถอะไปรวมไปรวม
ไปดีกว่า
อีกแค่1 วิ
ใช้ตัวคุ้มเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ใช่เพราะไม่ได้เอาปืนต่อต้านเจ้า ที่อ้วนมา
ตายเพราะไอ้อ้วนเนี่ยไอ้เหี้ยแม่ง
ใช่ เพราะพอโดนผมโดนเจ้า วินวอล์กมันกระตุกใช่ไหม พอวินวอล์กกระตุกเสร็จแล้วนะครับพ่นใส่ตายเลย
ผมตายกับไอ้อ้วนหลายรอบกับไอ้ผมปาระเบิดแล้วมันโดนสะเก็ดระเบิดตัวเองอ่ะแล้วมันปลิวล้มใช่ปะแล้วมันไปล้มต่อหน้าไอ้อ้วนตลอดเลยเฮียโดนพ่นซ้ำตาย โคตรเหี้ย ตอนพ่นทะลุเกาะชุดเดียวแตกเลย
เออ น่าจะเป็นภารกิจสุดท้ายของผมแล้วล่ะ
โอเค
เธอจะไปจากฉันแล้วอย่างนั้นสินะ
ไป
ครับ
เอาไปมาไอ้อ้วนส้มแอบเล่นยากกว่าไอ้อ้วน
ทีผมจะเคลียร์ให้ไง